อะไรวะคนนี้ พี่ครับ จะไปบริษัท เอส เอ็ม พี ครับ
ตามมาครับน้อง ขึ้นเลยครับ น้องครับยืนให้หน่อยครับน้อง
กี่กี่บาทครับพี่
พันห้าครับน้อง
พันห้าเลยเหรอครับ
ใช่ครับพันห้า
จากตรงนั้นมาที่นี่พันห้าเลยเหรอ
ใช่ครับระยะทางขนาดนี้ถือว่าถูกแล้วครับน้อง
โอ้ เมื่อวานผมขึ้น
อันนั้นกับอันนั้นอันนั้นกับคันอื่นครับอย่าอย่ามายุ่งกับคันของผมครับ
โอ้
ครับ
ลดอีกนิดนึงได้ไหมครับ
ลดไม่ได้แล้วครับน้อง คือมันพันห้านี่ถือว่าเศรษฐกิจช่วงนี้มันไม่ค่อยดีด้วยครับ
โอ้ แพงจังเลย
น้องทำอะไรอ่ะ
จะแจ้งการขนส่ง
อ่าโอเคโอเคงั้นงั้นงั้น คนละครึ่ง
ไม่เอาคนละครึ่งแพง
โอเคงั้นพี่พี่ยอมให้ห้าร้อยได้ไหม
สี่ร้อย นะครับแค่นี้สุดๆแล้วเมื่อวานอ่ะผมมาสาย
โอเคงั้นสี่ร้อยก็สี่ร้อยพี่ไม่อยากเสียเวลาน้องอ่าโอเคโอนมา
อ่ะ โอเคนะครับ
ครับ
เท่าไหร่พี่
เอามาห้าครับน้อง
เออเล่นหน่อยได้ไหมพี่
ไม่ได้
เออพี่พี่เอาไปเลยเอาผมไปเลยไปเลย อีกสิบนาทีจะเข้าเวลาแล้วนี่ รีบรีบไปกันดีกว่า ขออนุญาตเข้าห้องนะครับ
ครับ
ขออนุญาตนั่งนะครับ
ได้ครับเชิญครับ อ่า
อันนี้รีซูเม่ครับ
ชื่ออิฟฮานเหรอครับ
ใช่ครับชื่ออิฟฮาน
อ่าแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับผมชื่ออิฟฮานโตมะเอ่อบ้านอยู่ที่ปัตตานีจบจากคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยภาคการศึกษาอินเตอร์ครับ
อ่าทำไมถึงสมัคร บริษัทนี้ครับ
เพราะว่า จากที่ดูจากใบประกาศเนี่ยเพราะว่าคุณสมบัติของผมเนี่ยเพียบพร้อมกับสิ่งที่เขาประกาศมาทุกอย่าง แล้วก็ผมเนี่ยมีความสามารถในการใช้คอมพิวเตอร์แล้วก็สามารถพูดได้สี่ภาษา ไทยมาลายูอังกฤษแล้วก็ฝรั่งเศสครับซึ่งก็คิดว่าตัวผมเนี่ยจะมีความสามารถมากพอที่จะ ทำให้บริษัทของเราเนี่ยก้าวหน้ามากขึ้นครับ
อ่า ประสบการณ์ที่คุณเคยทำมามีอะไรบ้างครับ
ประสบการณ์ที่เคยทำมาก็มีในช่วงมหาลัยเนี่ยผมได้เข้าไปฝึกงานในองค์กร ยู เอ็น แล้วก็เข้าไปฝึกงานที่ สถานเอกอัครราชทูต สหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยครับ
อืมจากประสบการณ์และผลงานที่ผมได้ดูมา คุณมีคุณสมบัติเพียบพร้อมที่จะเข้ามาทำงานในบริษัทของเรา ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะเก็บคุณไว้พิจารณาแล้วก็ติดต่อคุณกลับไปผ่านอีเมลนะครับเชิญครับ
ขอบคุณครับ
คนต่อไปครับ
เดี๋ยวสู้ๆนะ
รัชพัฒน์
ครับผม มหาลัยดอเด็กต้องชนะ สวัสดีครับ
ครับ
ขออนุญาตนั่งนะครับ
ได้ครับ
อันนี้
โอ้ เรซูเม่คุณกี่ปีแล้วครับ
อ่าอันนี้ก็สองปีแล้วครับผม
อืม อ่าแนะนำตัวครับ
ก็สวัสดีครับผมชื่อนายมุฮัมมัดนะครับ ก็จบจากมหาวิทยาลัยดอเด็กครับผม
ตอนเด็กเหรอครับ
ใช่ครับ
อยู่ส่วนไหนของประเทศไทยครับ
ก็อยู่ที่จังหวัดเลยครับผม
เลยเหรอครับ
ใช่ครับมันก็จะเลยไปเลยครับผม
อืม ทำไมคุณถึงอยากทำงานที่นี่ครับ
เออพอดีว่าคิดว่าเอิมอ่าแบบว่าเอิม คือว่าเออเพื่อนแนะนำมาครับผมแล้วก็อยากลองประสบการณ์ใหม่ๆอะไรพวกนี้ครับผม
อืม
อืมแบบเอิมอะไรประมาณนั้นครับผม
อืม
แหม
แล้วประสบการณ์ที่คุณเคยทำมา
ก็ก็เคยทำเป็นพนักงานเซเว่นครับผมเคยขายข้าวยำหน้าร้านครับผมหน้าบ้าน
อื ม แล้วถ้าคุณ ได้ทำงานที่บริษัทผมเนี่ยคุณจะอยู่ฝ่ายไหนครับ
ก็ก็ทำได้หมดครับผมทำได้หมดผลิตสื่อก็ได้ครับผมเป็นนักการตลาดก็ได้ครับ
อืม ไหนคุณลองลองประเทศไทยให้ผมฟังหน่อยครับ
ประ ประเทศไทยวงและเนื้อชาติไทย
อืมโอเคครับโอเคพอพอพอเก่งเก่งครับเก่งเก่ง
โอเคโอโอเคโอเคแล้วครับครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเก็บคุณพิจารณาไว้เดี๋ยวประกาศผ่านอีเมลของคุณนะครับ
ได้ได้ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
เฮ้ย ยังไงดีเลยขา สองคนนี้
ส่วนตัวผมชอบคนแรก
ผมก็ชอบคนแรกเหมือนกันคนที่สองมันดูติ๊งต้องมันไม่สมประกอบเท่าไหร่
คนแรกดูมีบุคลิกภาพที่เหมาะกับงานมากกว่า
ใช่ คนที่สองมันมาเหมือนเด็กอ่องๆไม่น่าจบมหาลัยเลยนะ โอ้อะไรก็ไม่รู้ไม่มหาลัยโดเด็ก จังหวัดเลย เอ้ย หัวจะปวดกับแม่ รับพนักงานมา นะไหนเราคิดว่า เราแจ้งดีกว่าแจ้งผ่านอีเมลเขาเลยว่าเราเข้าติดเราเรียกเขามาสัมเรียกเขามาคุยเรื่องเงินเดือนแล้วก็ ตำแหน่งของเขา
ได้ครับ
เอ๊ะ เฮ้ยเราผ่านสัมภาษณ์แล้ว ก็ โอเค เดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์ต่อกัน
อ่าเป็นไงบ้างครับผลประกาศดีไหมครับ
ดีใจมากครับในที่สุดก็ได้มีที่ทำงานแล้ว
อืมที่ผมเรียกคุณมาวันนี้ก็คือว่าผมจะถามเรื่องเงินเดือนของคุณว่าคุณต้องการเท่าไหร่
อืมจากประสบการณ์ของผมแล้วก็ความสามารถของผมเนี่ยผมว่าผมจะถ้าสักหกหมื่นพอเป็นไปได้ไหมครับ
หมื่นเลยค่ะ แล้วหกหมื่นที่คุณว่าเนี่ยคุณจะลงตำแหน่งไหนครับ ตอนนี้ว่างผู้จัดการแล้วก็ฝ่ายต้อนรับแล้วก็ฝ่ายประชาสัมพันธ์ครับ
ผู้จัดการครับ
ผู้จัดการเหรอครับ คุณมีประสบการณ์เกี่ยวกับการเป็นผู้จัดการไหมครับ
ถ้าให้พูดก็ยังไม่ค่อยมีนะครับแต่ว่าแค่มีประสบการณ์ในการทำงานร่วมกันกับผู้จัดการมากกว่าเป็นเลขาให้ผู้จัดการอะไรทำนองนี้นะครับ
อืม ถ้าผมให้คุณเป็นผู้จัดการแล้วก็ผมให้เงินเดือนคุณเริ่มต้นที่สามหมื่นบาทก่อนแล้วก็ ให้คุณศึกษาไปเรื่อยๆแล้วก็ถ้าเกิดว่าการทำงานของคุณดีขึ้นผมจะขึ้นเงินเดือนตามนั้น ตามที่คุณต้องการไปเรื่อย คุณโอเคไหมครับสามหมื่นบาท
อืม งั้นเอาอย่างนั้นก่อนก็ได้ครับ
อืม
แบบถ้า ยังไงก็จะได้เพิ่มอยู่ดีใช่ไหมล่ะครับ
ใช่ครับใช่
โอเคครับ
ครับ เชิญครับ พรุ่งนี้เริ่มงานได้เลยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
เอบ้านเช่าที่เราจองไว้ตรงจองไว้ตอนนั้นอ่ะมันอยู่ตรงไหนแล้วมันอยู่ตรงไหนแล้วนะ
อยู่แถวนี้ไหม เหน้าซอยปะ
เฮ้ยซอยนี้หรือเปล่า
นี่ไงเออใช่ใช่
โอเคง้นเลี้ยวเข้าไปเลย
ไปไฟัเลี้ยว นี่เขาเขียนเบอร์ไว้อยู่
ไม่เห็นลองโทรหาดิ
ใครโทรเนี่ย เบอร์แปลกซะด้วย ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ใช่ลุงเจ้าของบ้านหลังสีฟ้า สองหนึ่งแปดทับสิบเอ็ดไหมครับ
อ่า ใช่ครับ
อ่าพอดีว่าผมจะทำการติดต่อเรื่องขอเช่าบ้านนะครับพอจะว่างไหมครับ แต่เดี๋ยวนะครับ
อ๋อแต่แต่เดี๋ยวใช่ไหมครับได้ครับได้ครับ
โอเคครับ บ้านหลังนี้สวยมากดูสิมีรถแถมด้วยมีมอเตอร์ไซค์ทั้งสามคัน
เออ ใช่
สวัสดีครับคุณลุง
ที่ที่ติดต่อมาจะเข้าบ้าน ใช่แล้วครับอ๋อโอเคครับเชิญเข้ามาด้านในก่อนเลย
ขอบคุณครับ
ขอเชิญคุณนั่งก่อนเลยครับ
ขอบคุณครับ
อ่ารายละเอียดของบ้านหลังนี้ก็บ้านหลังนี้คือบ้านสองห้องมีสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำแล้วก็มีห้องครัวพร้อมทุกอย่างครับรวมๆหลังนี้นี่สร้างไปประมาณสี่ล้านนะครับคือมีทีวีมีโซฟา มี เครื่องใช้เรียบร้อยนะครับถ้าคุณเช่าที่นี่เนี่ยคุณไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเลยนะครับราคาเช่าเริ่มต้นต่อเดือนก็อยู่ที่แค่สองหมื่นเท่านั้นครับสองหมื่นต้นๆเท่านั้น
สองหมื่นเลยเหรอ
สองหมื่นเองนะครับมันไม่แพงเลยนะครับ
เฮ้ยลดสักหน่อยได้ไหมครับคือผมก็เพิ่งจะเข้ามาทำงานแถวนี้เอง
อ่าผมก็เข้าใจคุณนั่นแหละแต่คุณเสนอราคาที่คุณอยากได้ได้ไหมล่ะ ราคาที่
ลองเสนอราคาก่อนเลยลดอีกสักนิดหนึ่งได้ไหมครับ
ผมให้เต็มที่ได้หมื่นแปดครับหมื่นแปด
หมื่นแปดแล้วครับถ้า
ใช่ครับ
สัก สักหมื่นสี่ได้ไหมครับ
หมื่นสี่มันก็
เพราะว่าคือเดี๋ยวผมก็ต้องมาจ่ายค่าค่า Wi-Fi เดี๋ยวก็ต้องมาจ่ายค่าผ่อนรถด้วยค่าผ่อนมอเตอร์ไซค์ด้วยผมมีภาระเยอะแยะเลยครับแล้วผมก็เพิ่งจะย้ายมาทำงานแถวนี้เอง
ผมก็เข้าใจคุณนะครับแต่หมื่นสี่มันก็เกินไปหมื่นห้าได้ไหมครับ
ผมมีค่าเลี้ยงดูลูกด้วยนะครับ
หมื่นห้าได้ไหมครับ
โอ้หมื่นห้า
คือคุณก็ต้องเห็นใจผมด้วยครับ
ผมเห็นใจสุดๆแล้วครับ
อ่า อ่าหมื่นสี่ก็ก็ได้ครับอ่าหมื่นสี่
หมื่นสองเหรอครับ
หมื่นสี่ครับ
อีกนิดนึงได้ไหมครับคือหมื่นสองผมก็อยากจะเอาเงินไปลงทุนอะไรด้วย
อืม อืม
อีกสองพันเนี่ยผมสามารถไปลงทุนเพื่อให้คุณภาพชีวิตตัวเองดีขึ้นด้วยนะครับ
อ่าโอเคก็ได้ครับเห็นใจครับเห็นใจ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะตอบแทนคุณโดยการให้ของที่ระลึกประจำเดือนทุกๆเดือน
อ๋อได้ครับ
สนใจไหมครับ
สนใจครับโอเคได้ครับ
โอเคนะครับงั้น
หมื่นสองนะครับ
ดีลนะครับ
ดีครับ
ฮัดดี เอา ฮัดดี เฮ้ยฮัดดี ฮัดดี
อุ้ยเอาไป
ไปซื้อผงซักฟอกมาให้หน่อย
แป๊บนึงเล่นเอาวีอยู่นี่ลงแรงอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเขาด่าออกกลางคัน
อ่ะ ไปซื้อมาให้หน่อยเร็วจะซักผ้าเลยเนี่ยเสื้อผ้าเยอะแยะเลย
แป๊บนึงอีกอีกประมาณสามป้อมจะแตกแล้วเดี๋ยวเขาเดี๋ยวชนะนะ
อ่ะเอา
ขอเวลาอีกประมาณสิบนาทีได้ไหม
เอาได้สิงั้นเดี๋ยวไปซื้อมาให้ด้วยนะ
สิบนาที โอเคแป๊บนึงเออเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วไปซื้อให้
โอเค
แม่ค้าเอ้ยพ่อค้ามีแฟบขายไหม
อ่ายุคเราไม่มีแฟบครับมีแต่ผงซักฟอกเอาเลย
เออนั่นแหละ มีไหม
เอามีครับเอาแบบไหนครับ
เอาของที่ถูกที่สุด
ของถูก
อันไหนก็ได้ที่แบบดีแล้วมันถูกที่สุด
อันนี้ครับแนะนำเป็นเปานะครับอันนี้ยี่สิบบาทครับ
ยี่สิบบาท
อันนี้กลิ่นหอมนะ
จริงเหรอ
ใช่ลองดมดมได้
ลดได้ไหม
ไม่ได้ครับของซื้อของขาย
ลดได้มุสลิมด้วยกันต้องลดดิเอาไหม
อ่านั้นอ่าไม่ลดแต่ขอ
ไม่ลดเหลือลดเหลือลดเหลือเท่าไหร่เหลือเจ็ดบาทไหมยี่สิบเจ็ดสิบบาท
ไม่ได้ไม่ได้จริงๆครับอันนี้เป็นของซื้อของขายเดี๋ยวเราจะอันนี้อันนี้มันเป็น
ไม่ได้เหรอ
ของอันนี้หมดล็อตเดี๋ยวสองอันห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบบาท
ใช่อันนี้ซื้อได้ทั้งสองราคาถูกด้วยครับ
โอ้จริงเหรอ
ใช่ใช่เอานี้ดีกว่า
โอเคงั้นเอาสองอันนี้ครับ
อ่าทั้งหมดห้าสิบบาทสแกนไหมครับ
โอเค